ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้ขออนุญาตอัดวิดีโอทั้งวันเลยนะคะ ขอบอกว่าทุเรียนนวลทองจันทร์นะคะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ขอบอกว่ามีที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กอย่างเดียวนะคะ มาดูเนื้อเขาใกล้ๆนะคะ มาดูเนื้อเขาใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดเลยนะคะ เนื้อสวยงามมากเลยนะคะ ดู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  สะออนที่สุดเลยค่ะ เนื้อนวลทองจันทร์ดูนะคะ เนี่ย สวยที่สุดเลยค่ะ เนื้อเขาจะแห้งนะคะ ใครได้ทานแล้วจะบอกว่าจะติดใจเลยนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ เอาขึ้นมาทางนี้ให้แม่หน่อยลูก เอาขึ้นมาค่ะ ขึ้นมา มาดูใกล้ๆ ให้แม่ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ขนาดพูเล็กๆนะคะเนี่ย ขอบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะ ดู เนื้อแห้งมากเลยนะคะ เนื้อเนี่ยก็เยอะด้วยนะคะ ค่ะ เนื้อเยอะด้วยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย สีเหลืองงามนะคะ อร่ามด้วยนะคะ จะให้ดูเนื้อว่ามันจะเนื้อเยอะขนาดไหนดูนะคะ ชิมให้ดูก่อนนะ เห็นไหมคะ กับเม็ดของเขา มันเป็นลูกผสมระหว่างก้านยาวกับ หมอนทองนะคะ มัน หวานมากเลยค่ะ ดูเนื้อของเขา เนื้อเยอะมากเลยค่ะ สวยด้วย เชิญนะคะ พรุ่งนี้ยังทันนะคะ ใครยังพลาดวันนี้วันพรุ่งนี้มาซื้อที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ กิโลละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ลูกใหญ่ๆ ภูสวยๆเลยนะคะ ดูนะ ค่ะ เชิญค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ ดูเนื้อของเขา แซ่บฟินหวานเวอร์